แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็เกิดน้ำท่วมในบางพื้นที่นะครับแต่ว่าการสู้รบในพื้นที่ชายแดนตรงข้ามจังหวัดตากระหว่างทหารเมียนมากับฝ่ายต่อต้านที่ประกอบไปด้วยกองกำลังสหภาพแห่งชาติ KNU และกองกำลังปกป้องประชาชนยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยฝ่ายทหารเมียนมาร่วมกับกะเหรี่ยง บีจีเอฟ พยายามจะเข้ายึดเนินและกระต่อทางใต้เมียวดีตรงข้ามบ้านไร่ดอนชัยตำบลแม่ตาวอำเภอแม่สอดครับมีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดระดมยิงใส่ฝ่ายกะเหรี่ยงอย่างหนักแต่ว่ายังไม่สามารถขึ้นไปยึดเนินยุทธศาสตร์นี้ได้นะครับการสู้รบเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ 12 สิงหาคมจนถึงขณะนี้เสียงปืนยังไม่สงบขณะที่ชาวเมียนมาจากหมู่บ้านใกล้พื้นที่สู้รบจำนวนกว่า 300 คนหนีภัยมาอาศัยในวัดป่าเก่าที่เมืองเมียวดีมากกว่า 3 สัปดาห์แล้วชาวเมียนมาเปิดรับบริจาคอาหารเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้หนีภัยนะครับสำหรับเนินและกระต่อเดิมเป็นค่ายทหารเมียนมาที่มียุทธศาสตร์ดีเยี่ยมครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สูงแต่ถูกฝ่ายต่อต้านยึดไปได้เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ทำให้ฝ่ายเมียนมาพยายามจะยึดคืนแต่ว่าล้มเหลวทุกครั้งและต้องสูญเสียกำลังพลได้รับบาดเจ็บจำนวนมากครับ